อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องที่รักครับ ท่านอับดุลลอฮ์บินอับบาส รอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้กล่าวว่า อินนัลลอฮะญะอะลัดดุนยา ซาลาซะตะอัจซะ แท้จริงอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยทรง ให้ดุนยานี้มีสามส่วนด้วยกัน ความหมายคือแบ่งดุนยาเป็นสามส่วน ยุซอัลลินมุมิน ส่วนหนึ่งให้แก่คนที่เป็นมุมิน มุมินก็คือคนที่อีหม่านต่ออัลลอฮ์ วะยุซอัลลินมุนาฟิกี และอีกส่วนหนึ่ง ก็เป็นของมุนาเฟก มุนาเฟกก็คือคนที่อีหม่านต่ออัลลอฮ์ตะอาลาเพียงภายนอก แต่ลึกๆในใจเขาแล้วเนี่ย ไม่ได้อีหม่านต่ออัลลอฮ์เลย และเครื่องหมายของมุนาเฟกเราก็ทราบกัน ว่ามีอะไรบ้าง วะยุสอัลลินกาฟิรี ส่วนส่วนที่สาม ก็ให้กับ ลินกาฟิร อันนี้เราไม่ต้องแปล เราทราบดีอยู่แล้วว่า มุสลิมคือใคร มุมินคือใคร แล้วก็มุนาเฟกคือใคร กาเฟรคือใคร ฟันมุมินูยะตะซาวะดู คนที่เป็นมุมินเนี่ย เขาเกิดมาดุนยานี้เพื่อเตรียมเสบียง เพราะงั้นการเตรียมเสบียงเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากท่านพี่น้อง เพราะว่าเราอยู่ดุนยานี้เราอยู่เพื่อไป แต่อาคิเราะห์เนี่ยเราไปเพื่ออยู่ เสบียงเราเราเตรียมไปเพื่อเราไปใช้ไปจ่ายในขณะที่เราไปอยู่ในอาลัมบารซาคียะห์ เพราะอาลัมบารซาคียะห์ที่ซึ่งเป็นโลกขั้นกลางระหว่างดุนยาอาคิเราะห์ ไม่ว่าจะอยู่ในหลุมฝังศพ หรืออยู่ณที่ใดก็ตาม ที่ชีวิตเราจากโลกดุนยานี้ไปแล้ว นั่นเรียกว่าอาลัมบารซาคียะห์ เราอยู่ณตรงนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่มีเสบียงเนี่ยเราก็อยู่ไม่ได้ เห็นไหมท่านพี่น้อง เราจะไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ย ไปอยู่แค่สี่สิบวันเนี่ย เราเตรียมเสบียงเป็นปี เราเตรียมอาหาร เตรียมเสื้อผ้า แถมเตรียมดูอากันไปเยอะเลย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย พอเราเสร็จจาก การประกอบพิธีฮัจญ์ เราก็กลับมา สู่มาตุภูมิหรือบ้านเกิดเมืองนอนของเรา แต่เมื่อเราจากโลกดุนยานี้ไปแล้วไปสู่อัลลัมบารซาคียะห์ ไปสู่โลกอาคิเราะห์ เรากลับมาไม่ได้แล้วเพราะงั้นเสบียงสำคัญ และอีกประการหนึ่งท่านพี่น้อง อิสลามเนี่ยไม่ได้ห้ามเราเลย ยิ่งกว่านั้นสนับสนุนให้เราเรียนรู้หลายภาษา ที่เรียกว่าฟัรดูกิฟายะห์ เรียนภาษาอังกฤษภาษาอาหรับภาษาฝรั่งเศส ภาษาจีน ภาษาเปอร์เซียภาษาอะไรก็แล้วแต่ มันเป็นเรื่องดี แต่ในขณะเดียวกันถ้าเรียนรู้หลายภาษาแล้ว เราก็ต้องเข้าใจและก็รู้ภาษาคนด้วย แต่มุมินเพียงแค่นั้นไม่พอ ต้องรู้ภาษาอีหม่าน นำภาษาอีหม่านไปด้วย ขณะที่วิญญาณเรา กำลังจะออกจากร่างเนี่ย ถ้าคนมีภาษาอีหม่านหรือมีอีหม่านเนี่ยจะต่อสู้ได้ทุกสิ่ง แล้วอัลลอฮฺตะอาลาจะให้เขาเปล่งวาจาที่ยืนหยัด ที่จะนำเข้าไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮฺ และเมื่อขณะจากโลกดุนยานี้ไปแล้วไปสู่อาลัมบารซากียะห์ มุงกัรนากีรแทรกแผ่นดินมา มาถามเราว่า มัรร็อบบุกะ ใครเป็นพระเจ้าของท่าน ว่ามันนบียุกะใครเป็นนบีของท่าน ถ้าคนไม่มีภาษาอีหม่านไปแล้วก็ไม่สามารถตอบได้ที่ตอบได้วันนั้นก็คือด้วยกับภาษาอีหม่านนั่นเองเพราะงั้นการสะสมเสบียงเอาไว้เนี่ยมันเพิ่มอีหม่านด้วย สังเกตไหม เรือนร่างของเราเนี่ยมีเลือดมีเนื้อพอกินอาหาร แต่ว่าอีหม่านของเราเนี่ยมันกินอามานนะ ถ้าแม้นว่า เราไม่กินอามานเนี่ย อีหม่านเราไม่เพิ่ม หลักอะกีดะห์อะลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ก็บอกชัดเจนแล้วว่าอันอีมานุยะซีดุบิตตออะห์ อีมานนั้นมันจะเพิ่มด้วยการตออัตต่ออัลลอฮ์ การตออัตต่ออัลลอฮ์ก็คือประกอบอามัลอิบาดะห์นั่นเอง วันมุนาฟิกุยะตะซัยยะนูส่วนคนมุนาฟิกีนน่ะเขาประดับประดาอย่างเดียว เห็นไหมเขาทำเอาหน้า ความหมายคือสร้างภาพ แต่คุณภาพไม่มี วันกาฟิรุตะมัตตะอูส่วนกาฟิรเขาก็หาความสุขอย่างเดียว เห็นไหมท่านนบีจงบอกว่า ดุนยานี่ซิจนุลลินมุมิน เอากมากอนดุนยานี่เปรียบเสมือนคุกที่จำขังของมุมิน จะไปรื่นเริง ในสิ่งที่ผิดต่อหลักการก็ไม่ได้ จะหาความสุข จนกระทั่งว่าไม่รู้จริยธรรมคุณธรรมหรือลืมความดีไปเลยก็ไม่ได้ เราไม่ได้หาความสุขอย่างนี้แต่มุมินเนี่ยก็หาความสุขได้เหมือนกัน ในสิ่งที่อิสลามไม่ห้ามและหาความสุขด้วยกับการเข้าเฝ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องลองไปดูเถอะ ขณะวันใดก็ตามหรือเวลาใดถ้าพี่น้องได้ก้มกราบอัลลอฮ์และท่านพี่น้องมีกุชัวอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยอินชาอัลลอฮ์ท่านพี่น้องจะมีความสุขมากวะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์